สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ โอ้ ตอนนี้ น่าจะเป็นช่วง ผลัดใบเต็มสูบแล้วครับ เพราะว่าเริ่มเห็น ใบไม้นะครับ สังเกตไหมครับ ร่วง เต็มถนนเลยครับ ในขณะเดียวกัน บนต้นไม้นะครับ ตามกิ่งไม้ก็มี ใบไม้อ่อนนะครับ สีเขียวๆ เริ่มผลิบานออกมา เรียกว่าอะไรดีครับ ปลายหนาวต้นร้อนไหม ประมาณนั้นฮะ แต่ต้นร้อนนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ วันนี้นะครับผมอยากจะพูดถึง เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ วันที่ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก็เป็นข่าวใหญ่นะครับ ก็ ข่าวทุกสำนักก็ รายงานไปแล้วล่ะครับ เพียงแต่ อยากจะมาเล่าก็คือ อยากจะมาลองประติดประต่อดูนะครับ ว่ามัน เรื่องโน้นเรื่องนี้นะครับ มันมีความเกี่ยวข้องกันยังไงบ้าง วันที่ ยี่สิบ นะครับ โจไบเดนนะครับ ก็ ไปที่ยูเครนนะครับ ไปที่เคียฟ โดย ไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะครับ นักข่าวทั่วโลก อาจจะรู้บ้างไม่รู้บ้าง แต่ก็ไม่มีใคร ออกมาตีข่าวนะครับ จนนั่นนะครับ เข้าใจว่าก่อนจะถึงเคียฟไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ตามข่าวบอกว่า ทางสหรัฐเนี่ยถึงได้มีการแจ้งรัสเซียนะครับ เพราะยังไงต้องแจ้งครับ เพราะมันพื้นที่สงคราม เผื่อตุมตามอะไรขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นเรื่องใหญ่ครับ แต่แจ้ง เมื่อเข้าถึง ยูเครนแล้วนะครับ ตามข่าวบอกว่าอย่างนั้น ก็มี กระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานานะครับ เกี่ยวกับการที่โจไบเดนนะครับไปพบ เซเลนสกี้ ในช่วงที่ใกล้จะ ครบหนึ่งปีนะครับของสงคราม ยูเครนรัสเซีย แน่นอนครับ ไปเนี่ย ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือ ไปให้กำลังใจแหละครับไปเชียร์ เท่านั้นคงไม่พอครับ ที่สำคัญกว่านั้น คงจะต้องมีการ พูดคุยครับหรือว่าให้คำสัญญา เกี่ยวกับความช่วยเหลือครับ ด้าน เงินทุนนะครับด้านอาวุธต่างๆอันนี้มันแน่นอนอยู่แล้ว บินไปไกลขนาดนั้น คงไม่ได้ไปพูดคำสองคำ แขกที่มาต้อนรับเนี่ยเขา คงอยากได้อะไรมากกว่านั้นนะครับ มาไกลขนาดนี้ มาให้กำลังใจแบบปากเปล่ามาจับมือ ไม่น่าใช่ครับ อีกอย่างหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ครับ เรื่องของ การเลือกตั้งครับ น่าจะ โจไบเดนนะครับก็กำลังเตรียมตัวที่จะ ลงสมัคร รับเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับเป็นสมัยที่สอง พูดง่ายๆก็คือ การสร้างข่าวครับตีข่าว เพื่อหวังที่จะ สร้างความนิยมครับในประชาชน ของอเมริกัน ผู้นำสหรัฐนะครับ ภาพพจน์ที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ ต้องเป็นผู้กล้าครับ ผู้ทรงคุณธรรม นี่ในมุมมองของคนอเมริกันนะครับ เพราะฉะนั้น ภาพนะครับที่ออกสื่อ ไม่ว่าจะหนังสือพิมพ์ทีวีเว็บไซต์อะไรก็ตามเนี่ย ผู้นำนะครับ ไปที่ สมรภูมินะครับ ไปเดิน จับมือ พูดคุย กับผู้นำของประเทศ ที่กำลังเผชิญหน้ากับสงคราม แม่ perfect ครับ perfect ครับนี่เป็นผู้กล้า เป็นผู้ทรงคุณธรรม โจไบเดนพยายามจะสื่อภาพนี้ครับให้ชาวอเมริกันครับ ให้เขา อยู่ต่ออีกสมัยหนึ่ง เพราะเขามีคุณสมบัติ อย่างน้อยครับสองข้อครับ ผู้กล้า ผู้ที่มีคุณธรรม ย้อนไปก่อนหน้านั้นหนึ่งวันนะครับก็คือวันที่ สิบเก้ากุมภาพันธ์นะครับ มีอีเวนต์ใหญ่อีเวนต์หนึ่งนะครับ ที่เยอรมัน ก็คือมิวนิกนะที่เมืองมิวนิก มีการประชุมประจำปี นี่เขาจัดทุกปีนะครับโดย กระทรวงกลาโหมของเยอรมันกับ กระทรวงกลาโหมของสหรัฐ ก็คือ Munich Security Conference มันก็จะคล้ายๆกับการประชุมที่สิงคโปร์ ก็คือ แชงกรีล่า คล้ายๆกันเป็นการประชุม ด้านความมั่นคง ก็จะมี รัฐมนตรีต่างประเทศนะครับรัฐมนตรี กลาโหมของประเทศต่างๆเข้าร่วมนะครับ ไปแสดงทัศนะไปพูดคุย แน่นอนครับเวทีนี้เนี่ย คู่พระคู่นาง จะว่าพระนางไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าคู่รักคู่แค้น มันก็โหดไปหน่อย จะเรียกว่า คู่สร้างคู่สม ไม่น่าใช่ เอาเป็นว่าคู่กัดแล้วกันนะ คู่กัดก็คิดถึง พี่เบิร์ดขึ้นมาทันที แม่เพลงคู่กัดของพี่เบิร์ดเนี่ย ฟังเมื่อไหร่ก็เพราะมีความสุข แถมยังคิดถึง วัยเด็กที่ยังไร้เดียงสาด้วย ชอบเพลงพี่เบิร์ดมากครับ ฟังมาตั้งแต่เด็กละ คู่กัดนะครับคู่กัดตลอดกาล ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ สหรัฐกับจีน โอ้ ก็เล่นกันแรงครับรอบนี้เล่นกันแรง เรียกได้ว่า เป็นการทะเลาะกันแบบเปิดเผยเลยก็ว่าได้ครับ เมื่อก่อนเนี่ยยังเป็นลักษณะเหน็บไปเหน็บมา เดี๋ยวนี้คือไม่ต้องเกรงใจแล้วครับเพราะรู้รู้กันละ ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ ไม่ต้องแอปครับ หวังอี้นะครับ รัฐมนตรีต่างประเทศของ จีนนะครับ ได้ เข้าร่วม การประชุมครั้งนี้ด้วย และเขาได้พูดหลายอย่างนะครับในที่ประชุมนี้ ซึ่งเกี่ยวกับยุโรป เกี่ยวกับสงครามยูเครน แล้วก็ที่สำคัญก็เกี่ยวกับสหรัฐด้วยครับ หวังอี้นะครับ ตั้งคำถามกับ ยุโรปนะครับ สามข้อ ข้อแรกนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ เพื่อให้สงครามยุติ มีวิธีไหนบ้างนะครับ ที่สามารถทำให้สงครามยุติได้ ถามยุโรปนะครับ ข้อสอง ยุโรปเองคิดว่ากรอบนะครับหรือเฟรมนะ รูปแบบไหน ที่สามารถทำให้ ยุโรปนะ มีสันติภาพในระยะยาว ทุกวันนี้ยุโรปมี องค์กรหลักๆนะครับก็คือสององค์กรที่รวมยุโรปไว้ด้วยกัน หนึ่งด้านเศรษฐกิจ ก็คือ อี ยู ใช่ไหมครับที่เรารู้กันนะ เมื่อก่อนเรียกสหภาพยุโรป ก็คือรวมยุโรปเป็นหนึ่ง นะครับ ค้าขายไปมาหาสู่ ใช้เงินสกุลเดียวกัน อ่ะนี่หนึ่ง สอง นาโต้ครับ นี่คือความร่วมมือทางด้านความมั่นคงด้านการทหาร รวมยุโรปเข้าด้วยกัน เพื่อไม่ให้ตีกันไปตีกันมา เหมือนมันจะยังไม่ใช่คำตอบ โอเคละ บางคนอาจจะบอกว่าก็เป็นเพราะบางประเทศยังไม่เข้าร่วมไง ถึงอย่างนั้น มันก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่า สององค์กรที่ตั้งขึ้น ไม่สามารถทำให้ยุโรปมีสันติภาพในระยะยาวได้ หวังอี้จึงได้ถามคำถามนี้ครับ และคำถามที่สาม ซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับคำถามที่สองนี่แหละครับ ก็คือว่า ยุโรปนะ ควรจะต้องมียุทธศาสตร์ ที่เป็นของตัวเองไหม คำถามนี้ชัดเจนครับ ก็คือยุโรปควรจะ มี ยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคง เป็นของตัวเองครับที่ ไม่ได้ถูกครอบงำจาก อำนาจภายนอก ไม่มีอำนาจไหนหรอกครับที่ครอบงำยุโรปได้สหรัฐครับ นี่คือความเป็นจริงนะครับ ทุกคนก็ทราบดี นโยบายทางด้านความมั่นคงของยุโรปนั่นน่ะ ถูกสหรัฐ ครอบงำอยู่ ชี้นำอยู่ โดยผ่านองค์กรที่ชื่อว่านาโต แล้วหวังยี่นะครับ ก็ได้พูดถึง สหรัฐนะครับ แบบไม่ไว้หน้าเลยก็ว่าได้ ซึ่ง จากที่ผมติดตาม ความขัดแย้งของจีนสหรัฐมาก็หลายปีนะครับ ก็ไม่ได้ติดตามใกล้ชิดอะไรมากมายหรอก แต่เท่าที่ดู จากสื่อนะครับ ไม่เคยมีครั้งไหนที่มันจะ เรียกได้ว่า จะแจ้งนะครับ ขนาดนี้นะครับ คือโจงครึ่มเลยก็ว่าได้ หวังอี้นะครับ ได้หยิบยกนะครับ สุภาษิตจีนขึ้นมา ท่อนหนึ่งนะครับ ประมาณว่า 君子爱财，取之有道。小人才会巧取豪夺。ก็แปลคร่าวๆนะครับ ไม่ได้ ซีเรียสอะไรมากนะครับ ก็คือว่า ผู้ที่สง่างามนะครับ ถ้าเขาจะ หาเงินหาทองเนี่ยนะครับ แสวงหาผลประโยชน์เนี่ย เขาก็จะแสวงหา ในลู่ทาง ที่ถูกต้อง ตามครรลองคลองธรรม อารมณ์ประมาณนี้ มีแต่ผู้ที่ไม่สง่างามนั่นแหละ จะใช้วิธีที่ตลบตะแลง หรือใช้กำลัง บังคับเอา อย่างไม่รู้จักพอ แล้วหวังอี้ก็พูดต่อว่า อเมริกาทุกวันนี้ ไม่แอปอีกต่อไปแล้ว คือถอดหน้ากากออกแล้วทุกวันนี้ สมัยก่อนยังมีแบบ แอปแอปอยู่ ตอนนี้คือถอดรูปเลย แม้แต่ตลบตะแลงเนี่ย ก็ไม่มีแล้วทุกวันนี้ ที่เห็นเห็นจะเหลืออยู่ก็คือ การใช้กำลังบังคับเอา อย่างไม่รู้จักพอ โอ้โห คำพูดแรงๆนะครับที่พูดใส่สหรัฐเนี่ยปกติเราจะเห็นเนี่ย ก็คืออาจจะเป็น กลุ่มเล็กๆน้อยๆนะครับที่ไม่ได้มี power อะไรหรอกมากมาย หรือประเทศเล็กประเทศน้อยนะครับ ที่มีผู้นำที่อาจจะ บ้าดีเดือดหน่อย เช่นฮิวโกชาเวสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็เล็กมากนะครับของเวเนซุเอลา หรือแม้แต่อดีต ประธานาธิบดีฟิเดลคาสโตรของ คิวบานะครับอันนั้นก็ก็เล็กมากครับ หรือแม้แต่อดีตประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์นะครับ ผม จำชื่อไม่ได้ละ คือ ที่ผ่านมาส่วนใหญ่จะมีแต่ ประเทศนะครับเล็กๆหรือว่า องค์กรนะครับกลุ่ม เล็กๆนะครับที่ กล้ามาพูด ใช้ภาษาที่รุนแรงแบบนี้ กับอเมริกา ประเทศขนาดกลางขนาดใหญ่ ไม่มีใครกล้าครับ เพราะอะไรครับ เพราะสิ่งที่ตามมาน่ะ เพราะมันมันใหญ่หลวงนะครับและไม่ไหวครับ การ sanction การบอยคอตแบน โอ้ไม่ไหวครับ รับไม่ไหว นักข่าวอเมริกันนะครับ เป็นนักข่าวอาวุโสอายุเยอะแล้วล่ะ ชื่อ เฮิร์สนะครับเฮิร์สลองหลายคนก็ได้ดู สื่อแล้วล่ะ เข้ามาแฉว่า ซี ไอ เอ นี่แหละ เป็นคนระเบิด Nord Stream สอง เมื่อปีที่แล้ว ตามท้องเรื่องเลยครับ ซี ไอ เอ ก็ปฏิเสธทันควัน คำถามครับ สวีเดนกับเดนมาร์ก เจ้าของพื้นที่ ที่ Nord Stream สอง โดนระเบิดนั้นนะ เข้าไปตรวจสอบแล้ว ถึงวันนี้ยังไม่เปิดเผยเลยครับรายงานผลการตรวจสอบ เอ๊ะ ไม่น่าใช่นะครับคุณไปตรวจแล้วคุณก็ต้อง เปิดเผยสิครับผลการตรวจสอบสิครับแล้วก็สันนิษฐานสิครับแล้วก็ไปหาหลักฐาน ทำไม ภาษาอีสานบอกเงียบซาแท้ครับ แล้วเยอรมันเนี่ยเป็นผู้เสียหาย ก็ไม่ไปเร่งรัดนะ ว่าเฮ้ยพี่ บอกผมหน่อยสิ ว่ามีหลักฐานอะไรบ้าง นะ พี่สวีเดนพี่เดนมาร์ก จะว่าพี่ไม่ได้นะจริงๆคนน่ะบอกน้องนะ แต่น้องก็ไม่ได้นะเอาเพื่อนแล้วกันเพื่อน โอ้ย ไปดูแล้วใช่ไหมบอกหน่อยสิว่าเจออะไรบ้าง คิดว่าใครทำ เยอรมันก็เฉยครับ ไม่ ขยันขยอ นะ ไม่อยากรู้เหมือนไม่อยากรู้อะว่าใครระเบิด พอนักข่าวอเมริกันมาแฉว่า ซี ไอ เอ เป็น คนไประเบิด Nord Stream สอง เยอรมันก็เฉยอีก เหมือนไม่ได้ยินนะ โลกนี้บางทีมันก็แปลกนะ มันแปลกจนไม่แปลก ใครระเบิดครับ นึกภาพถ้ารัสเซียเป็นคนระเบิดนะ สวีเดนกับเดนมาร์กเนี่ย จะเปิดเผยข้อมูลไหมครับ แล้วถ้ารัสเซียไม่ได้ระเบิด แล้วใครเป็นระเบิดครับ ไอ้ที่นักข่าวเฮิร์สของอเมริกาแฉเนี่ย มันน่าเชื่อถือแค่ไหนครับ ตั้งแต่สงคราม เกิดขึ้น จนถึงณวันนี้ ไม่เคยมีใคร ได้ยิน สหรัฐอเมริกาพูดถึง การหยุดยิง อย่าพูดถึงการยุติสงครามเลย ในช่วงแรกๆของสงครามนั้น เอมานูเอล มาครอง ของฝรั่งเศส เดินทางไปรัสเซีย พยายามจะไกล่เกลี่ย ประธานาธิบดีของตุรกี เสนอตัวเป็นเจ้าภาพ ให้คู่กรณี ไปประชุม แม้แต่อิสราเอลเองก็เคยเสนอตัว เป็นตัวกลางมาเจรจา จีนเอง ไปที่มิวนิกรอบนี้ ก็ถามคน ยุโรปว่า เคยคิดไหมว่าจะทำยังไงให้สงครามยุติ แต่มีประเทศเดียว ซึ่งมีบทบาทสำคัญในความขัดแย้งนี้ ที่ไม่เคยพูดถึง การสงบศึกเลย แล้วก็ผู้นำของเขา ก็เพิ่งเดินทางไปให้กำลังใจ ให้ยูเครนสู้ต่อ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ดูแล้ว สันติภาพ ยังอยู่อีกไกลครับ
ต้องไปเข้าคิว ต้องไปเข้าคิว